โปรแกรมจิตอธิษฐานกับตัวเองอยู่ทุกๆวันอยู่เสมอ ทุกๆลมหายใจ ก็คือความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่จะตื่นขึ้นมาจากความฝัน ขออธิษฐานให้ตัวเอง ได้หลุดพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิด ได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ที่หาต้นไม่เจอ หาปลายไม่พบ หลุดพ้นจากการ เกิดมาเป็นมนุษย์ หรือดิ้นรนวนเวียนอยู่ในภพภูมิต่างๆที่ไม่มีที่สิ้นสุดในโลกและสากลจักรวาล ขอให้หลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วง หลุดพ้นจาก วัฏจักร หรือ สังสารวัฏ